มาค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ หน่อไม้ต้ม ต้มเบิดมื้อเบิดเว็น เบิดไฟเป็นเตาค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าว อันนี้นึ่งเห็ดเด้อ นึ่งเห็ดกับนึ่งหมูยอพี่น้องค่ะ หมูยอมุกดาหาร เอาถ้วยแจ่วค่ะ
ฮ้อนดีๆ พี่น้อง สองมื้อวะเนี่ย มันมีเรื่องที่บอกให้พี่น้องฟังเลย
เรื่องอะไร
เมื่อวานบ่าวเพชรฝันร้ายเนาะ ลงคลิปฝันร้าย
กินข้าว
ก่อนกินข้าว บ่จักหน่อยก่อน บ่แล้วเมื่อวานนี่ฝันร้าย
มีแต่เรื่องฝันร้ายเนาะ
มามื้อนี้ไฟไหม้เฮือนอยู่บ้านบ่าวเพชรหลังหนึ่งเนาะแม่เนาะ เสียหายหมดเลยพี่น้อง บ่าวเพชรก็เหลือต้นเพิ่นอยู่ ไหม้หมดหลังเลย บ้านสองชั้น ข้างเทิงเป็นไม้ ข้างล่างเป็นปูน ห่างเขาประมาณ 500 เมตร ก็เลยว่า ไปแม่สาวมล ออกไปเบิ่งกันนะ บ้มบ้ม จะว่ารถอัน เขาเอิ้นรถหยังก็รถดับเพลิงเนาะ วอวอวอมาเต็มหนทางเลยเมื่อคืน สาวมลออกไปเบิ่ง
ไฟลัดวงจร
ไฟลัดวงจร แต่เมื่อคืนนี่นะ บ่เป็นหัวก็เล่ามาเนี่ย รายละเอียดมันเกิดแต่เมื่อคืนเนี่ย บังเอิญหยังก็บ่เป็นลงคลิปฝันร้ายเพิ่น ใจช่วยกันนะพี่น้อง มันฮ้อนไข้ดีวันเลยเกิดไฟฟ้าลัดวงจร
โอ้ย ฮ้อน มุกดาหารโคตรฮ้อนเลย ฮ้อนอีหลี ใครจะมีต้นม่วงให้ซน บ้านหลังเนี่ย ไม่ใช่ชาวไปซุกหัวนอนอยู่ซื่อน้ำแมลงพี่น้องค่ะ กลางเว็นใช้ประโยชน์หยังบ่ได้เลย ฮ้อนคัก กลางคืนก็ยังฮ้อน ถึงบ้านเจ้าของเด้อ แซ่บ หน่อไม้ต้ม ต้มเองเลยพี่น้องค่ะ
หน่อไม้ลุงผู้เรามาขายให้ หน่อไม้ไร บ่าวเพชรก็มีเรื่องบอกให้พี่น้องฟังอันนี้แหละ นี่เรียกผู้ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเป็นใดบอกพี่น้องฟังหน่อยดู
มันไปเลย ลุกบุ่ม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  ไปเบิ่งตอน 5 ทุ่มมั้งเมื่อคืน
ว่าเป็นลุกออกไปเนี่ย มุ้ยจังนี้คือออกแล้ว ปวดเยี่ยว ความหมายนะ ปวดเยี่ยวเลยออกไปเยี่ยวข้างนอก จะออกไปเบิ่งธรรมชาติ เบิ่งอันลมฟ้าอากาศนำนี่แหละ บัดเลี้ยวอยู่นะ บ้อมบ้อมเลย แม่เสียงไม้หักโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ ฟ้าวแล่นมาบอกน้องมนต์ว่า น้องมนต์ ไฟไหม้เฮือนผู้ใดไปเบิ่งดูล่ะ น้องมนต์ออกไปคนเต็มหนทางเลยอะ มา บ่าวเพชรเฝ้าน้องเนี่ย
หมูยออันคือคล้ายๆ คือหมูยอหนองคายบ่พี่น้อง หมูยอแม่รินบ่ แซ่บอยู่ แต่สู้เมืองหนองคายบ่ได้ หนองคายมันแซ่บอีหลี มันแซ่บไปคนละแบบนี่พี่น้องค่ะ คือมันซื้อมาแต่ไหน อู้ คักเลย
หมูยอ กินหมูยอแล้วคนจะสยอขึ้นได้ล่ะ แล้วกลายเป็นคนย่อเลย <laughs> ไปย่อก็ขึ้น
มันก็มีอีกข่าวดีหนึ่งเนี่ย จะได้หลานผู้หญิง
เออ แม่ดีใจมันน้องเนาะ แม่นแม่น เบิ่งคลิปหัวกระจกเมื่อกี้เนี่ย
บักเมฆก็หายไปไสบัดนี้
น้องเมฆก็หายไป หายของกินเมฆ เอ้า
โทรถามเพิ่นว่าแม่นๆ บ่แน่ใจบ่ ยังบ่แน่ใจว่ะ
เอ้า อันหมอ แต่ว่าหมอคนนี้น่าเชื่อถือได้เลย เพราะว่ามันแจ้งครับ มันเห็นเด่นชัดเลย ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ดีใจก็แล้วพี่น้อง คำว่าหลาน
มันดีใจเนาะ ได้ผู้หญิงก็ดีใจ ผู้ชายก็ดีใจ ได้หยังก็ได้หมดน่ะ
แม่น น้องลุงก็สิมีหมู่แล้ว เดี๋ยวต้องมาหน้าบ่มีหมู่บัดนี้
ผู้หญิงอะไรเขาจังฮักกัน
อันนั้นข่อยบ่มีหมู่เลย โอ้ เผ็ดเดือดเด้อเรา
ยุคโควิดมีอะไรกินกินเด้อพี่น้อง
โอ้ย ป้าโถ เผ็ดเดือดเลยเนี่ย
มื้ออื่นจังกินของกินดีแหน่จักหน่อย มันเป็นวันพิเศษของข่อยนิดๆ หน่อยๆ
เออ วันเกิดเพิ่น วันเกิดแม่ ขอให้แม่ร่างกายแข็งแรง เป็นคนดีของเอฟซี
อันนั้นบ่รับปาก รับปากบ่ได้ มันแล้วอารมณ์พาไป ตามอารมณ์ สิ่งที่ทำให้ดีที่สุดก็คือบ่ไปเบียดเบียนไผ แค่นั้นแหละพี่น้อง แต่สิให้รับปากให้เป็นคนดี รับปากบ่ได้ดอก
เป็นแม่ที่ดีของมาน่า แค่นั้นแม่นบ่
แม่ที่ดีนี่แน่นอนรับปากเลย 100 เปอร์เซ็นต์
โอ้ย เผ็ดอะไรเนี่ย
เว้าบ่ม่วนแบบนี้ละม่วนนะพี่น้องคะ มันเป็นคนเว้าบ่ม่วนเด้อพี่น้องคะ
บ่เป็นก็เป็นคนบายยอง
บางเทื่อเขาเว้าหยังก็บ่ค่อยคิดปานใด
<laughs>
เว้าแล้วก็มาคิดทีหลังแบบนี้นะ
ว่าเป็นคนบายยองแล้ว พี่น้องท่าตำบักหุ่งใส่เลยเด้ ทั้งมันทั้งเผ็ดอะ แต่แซ่บ
หมูยอแซ่บเนาะ
แปลกเนาะ เป็นหยังคือเจ้าคือเฮ็ดแต่เอาหมูมาเฮ็ดเป็นยอเนาะ หมูยอจังซี่เนาะ แล้วแม่นคือบ่มีงัวยอนั่นแม่นล่ะ
เอาเลย
เนาะ แปลกเลย แม่นบ่พี่น้องว่า ว่าเนื้องัวเฮ็ดบ่ได้บ่
ข้อยว่าเฮ็ดได้ถ้าสิเฮ็ด หน่อไม้นี่มันหวานฮะ
วัวยอ ควายยอเป็นอย่างนี้เนาะ
ซื้อหน่อไม้ถูกก็จริง แต่มันต้มมันเบิดถ่านหลาย
<laughs>
ข้อยว่าซื้อแบบต้มมากินดีกว่า
เออ เจ๊อิงนะพี่น้องบ่เป็น ต่อเว้ยมาก
ถอดปลั๊กไฟให้แน่ ตอนนั้นเดือน 10 เดือน 11 นี่พี่น้องค่ะ มันก็สิเบิดยามมันเนาะ หน่อไม้ แต่ว่าหมอกมันลงนะ ลงอันกอมันนะ ลงทั้งหัวกอหน่อไม้ บาดนี้แหนงมันน่ะมันออกนะ เอามาแกงนะ แซ่บแซ่บแท้พี่น้อง หอมแท้หน่อไม้ไร่ แกงหน่อไม้ แกงยามแลงเด้อแซ่บ ยามฝนนี่บ่ปานใดพี่น้อง แกงยามแลง พอแล้วเด้อพี่น้องค่ะ อิ่มแล้ว ขอโทษแม่คลิปหน้าค่ะ จะไปอาบน้ำฮ้อนแฮง สวัสดีค่ะ